สวัสดีค่ะ มายนะคะ จากช่อง MINDMELODY ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะมายอยู่ที่จังหวัดโทจิกินะคะทุกคน ก็นานๆทีนะคะจะออกจากโตเกียวนะคะ เมืองที่แสนจะวุ่นวายมากๆ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาเที่ยวต่างจังหวัด ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะ ที่ได้แบบออก มาเที่ยวต่างจังหวัด แล้วก็มาสัมผัสกับธรรมชาติอะไรแบบนี้นะคะ หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยรู้จักจังหวัดโทจิกิเท่าไหร่ใช่ไหม คือถ้าเราพูดถึงจังหวัดโทจิกิเนี่ย ทุกคนอาจจะแบบ เอ้ย นึกไม่ออก มีอะไรน่าเที่ยวหรือว่ามีของกินอะไรอร่อยๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยที่เนี่ยมีที่เที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเยอะมาก วันนี้นะคะมายก็เลยจะขออาสานะคะ พาทุกคนเที่ยวจังหวัดโทจิกินะคะ ว่าที่นี่เขามีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรที่แบบน่าสนใจบ้าง บอกเลยว่าห้ามพลาดต้องติดตามนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า การเดินทางจากโตเกียวมาที่จังหวัดโทจิกิ มายเดินทางด้วยรถไฟ JR แบบธรรมดา ซึ่งประหยัดกว่าการนั่งรถไฟชินคันเซ็นประมาณ 3,000 เยน ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง มาลงที่สถานีอุซุโนมิยะ หลังจากนั้นเพื่อนของพี่รุยก็มารับเราที่สถานี และเป็นคนคอยขับรถพาเราเที่ยวตลอดทั้งทริปนี้เลยค่ะ มาถึงจังหวัดโทจิกิที่เมืองอุซุโนมิยะ ถ้าเราไม่มาทานเกี๊ยวซ่าที่เป็นของขึ้นชื่อของเมืองอุซุโนมิยะ ก็เหมือนว่าเรามาไม่ถึงนะคะ วันนี้มายก็เลยจะพาเพื่อนๆมาทานเกี๊ยวซ่ากันค่ะ ร้านที่มายมานะคะ ชื่อว่าร้านโอริองเกี๊ยวซ่าค่ะ เป็นร้านที่มีหลายสาขาในอุซุโนมิยะนะคะ เมนูเขาก็มีหลากหลายให้เลือกเลย ไม่ว่าจะเป็นเกี๊ยวซ่าโรยผักชี เกี๊ยวซ่าชีส เกี๊ยวซ่าใส่ซอสมิโซะ เกี๊ยวซ่าทอดธรรมดา หรือจะเป็นเกี๊ยวน้ำก็มีนะคะ นอกจากเมนูเกี๊ยวซ่าแล้วเนี่ย เขาก็ยังมีราเมงให้เราเลือกทานด้วยนะคะทุกคน รสชาติอาหารอร่อยมากค่ะ แถมยังราคาถูกอีกด้วย ใครที่มาเที่ยวจังหวัดโทจิกิเมืองอุซุโนมิยะก็อย่าลืมมาทานที่นี่นะคะ หลังจากอิ่มท้องแล้วนะคะ เราก็เดินทางกันต่อมาที่เมือง Nikko ค่ะ สถานที่แรกที่เรามาก็คือศาลเจ้า Nikko โทโชกุ ซึ่งถือเป็นมรดกโลกของเมือง Nikko ที่โด่งดังที่สุดในบรรดาศาลเจ้าทั้งหมด เป็นศาลเจ้าที่คนญี่ปุ่นใช้สักการะบูชา โทกุงาวะอิเอยาสุ ซึ่งเป็นโชกุนคนสำคัญตั้งแต่สมัยเซ็งโกคุ ถึงทางเข้าศาลเจ้าโทโชกุแล้วนะคะ ตรงจุดนี้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มักจะมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันค่ะ หลังจากที่เดินผ่านเสาหินโทริอิเข้ามาแล้วนะคะ ทางด้านซ้ายมือเราจะเห็นเจดีย์สีแดง 5 ชั้น เป็นเจดีย์ไม่ใหญ่มาก แต่บอกเลยว่าสวยงามมากค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมบริเวณด้านในศาลเจ้า เราต้องทำการซื้อตั๋วก่อนนะคะ ราคาตั๋วอยู่ที่ประมาณ 1,300 เยน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 400 บาทค่ะ
ทุกคนเป็นศาลเจ้าที่สวยมาก เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ ข้างในเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ให้ถ่ายรูปนะทุกคน
いや、きつい。バカじゃない。バカきついんだけど。あと、家買う。
สถานที่ต่อไปที่เรามาคือ สะพานชินเคียว เป็นสะพานไม้สีแดงที่ทอดข้ามแม่น้ำไดยะ หรือที่หลายๆคนรู้จักกันในชื่อว่าสะพานศักดิ์สิทธิ์ของเมือง Nikko ถือเป็นสะพานข้ามแม่น้ำแบบโบราณที่เก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่น และยังถูกจัดอันดับให้ติด1ใน3ของสะพานที่สวยที่สุดของประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะ ทุกคนที่ที่สองที่เรามานะก็คือน้ำตกเคกอนนะคะ เดี๋ยวให้ดู ว้าวสวยมาก น้ำตกเคกอง ติดอันดับ1ใน3ของน้ำตกที่สวยที่สุดในญี่ปุ่น โดยน้ำจากทะเลสาบจูเซนจิ จะไหลมาบรรจบหน้าผาสูง 97 เมตร เกิดเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ ซึ่งมีสีสันแตกต่างกันตามแต่ละฤดูกาล เป็นจุดยอดนิยมที่นักท่องเที่ยวจำนวนมากจากทั้งภายในและก็ภายนอกประเทศมาเยี่ยมเยือน เพื่อชมทิวทัศน์อันงดงามของน้ำตกแห่งนี้ อันนี้ชื่อว่าปลาอิวานะนะคะทุกคน ย่างเกลือนะคะ อร่อยมากกินได้ทั้งตัวเลยนะ อร่อย มีน้องกวาง2ตัวอยู่ตรงนู้นด้วยทุกคนนี่ ตัวที่1ตัวที่2เห็นไหม น้องกวาง สถานที่สุดท้ายนะคะที่มายมาในวันนี้ก็คือ โอคุ Nikko ยูโมโตะออนเซ็น เป็นน้ำพุร้อนยอดนิยมที่ล้อมรอบไปด้วยน้ำที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุแล้วก็สภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นะคะ คือจังหวัดโทชิกิแบบ เป็นจังหวัดที่แบบธรรมชาติมากอะทุกคนรู้สึกว่า ดีที่เราแบบ หลีกหนีความวุ่นวายจากโตเกียวแล้วก็มาแบบ พักผ่อน ที่ต่างจังหวัดนะ อาซุย
なかなか暑いよ。うん、暑い暑い。
สีของน้ำร้อนที่อยู่ใต้ดินเนี่ยจะเป็นสีเขียวมรกต แต่ว่าเปลี่ยนเป็นสีขาวขุ่นเมื่อสัมผัสกับอากาศบนพื้นดิน สรรพคุณของน้ำร้อนที่นี่นะคะ นอกจากจะช่วยให้ผิวสวยแล้วเนี่ย ก็ยังช่วยรักษาโรคเบาหวาน โรคทางเส้นประสาท โรคของผู้หญิง แล้วก็ความเหนื่อยล้าได้ดีด้วยค่ะ